بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรขอบพระคุณอัลลอฮฺนะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เรามีสุขภาพที่ดีนะ แล้วก็นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับด้วยกับการมาละหมาด เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็เราตั้งใจเราเนียตนะครับว่าเรานั้นจะทำตามซุนนะห์ทำแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นประชาชาติของท่านนะเราพูดและเราก็ปฏิบัติด้วยนะครับเราปฏิญาณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับแล้วเราก็ปฏิบัติตามนะครับสิ่งนี้แหละครับมันก็จะเป็นพยานเราในวันอาคิเราะห์นะครับซึ่งในวันข้างหน้าเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ให้ปากพูดนะครับแต่จะให้มือนะพูดแล้วก็ให้เท้าเป็นพยาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องมั่นใจนะครับมั่นใจว่าถ้าถ้าเรา เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าศรัทธาว่าท่านมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องปฏิบัติตามนะครับสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรานะครับสอนเราเตือนเรานะครับให้เราได้ใช้เราด้วยนะครับ ให้ให้เรานั้นได้ได้ยืนหยัดนะยืนหยัดในการปฏิบัติ อามัลอิบาดะห์ยืนหยัดในการรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่า สถานการณ์ที่มากระทบกับเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะมีการพูดกระแนะกระแหนมีคนพูดให้เรานั้นต้องด้อยค่านะครับหรือ เสียกำลังใจอันนี้ให้เรามีความสวัสดิ์อดทนนะครับเพราะเป้าหมายเรานั้นก็คือรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับยืนหยัดในการปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็งดเว้นในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยคำพูด เพียงไม่กี่คำของคนที่ไม่ได้คิดน่ะนะมันจะทำให้คน ดีๆเนี่ยอาจจะต้องเสียกำลังใจนะครับแต่เราก็จะต้องสบัดอดทนนะครับไม่ไปใส่ใจกับคำพูดแบบนั้นนะครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับเราได้นะครับ บางคนเนี่ยเห็นคนเขาทำความดีเขาตามไม่บาดาเนี่ยตัวเองไม่ได้ทำหรอกแต่ก็เกิดความอิจฉาริษยา นะครับ การแนะการแหนว่า กล่าวด่าทอนะต่างๆนานาหรือคิดในทางที่ไม่ดีนั่นเองนะ แทนที่แทนที่จะปรับปรุงตัวเออเห็นเขาทำอามัลอิบาดะห์เห็นเขาทำละหมาดเห็นเขามุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเขาปรับตัวสู่ในสิ่งที่ดีเนี่ย ตัวเราเองน่าจะปรับตัวด้วยนะครับแข่งขันกัน นะ ในการทำความดี แต่กลับไม่บางคนกลับ คิดในทางที่ไม่ดีนะคิดในทางลบกับพี่น้องมุสลิมของเราอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อันตรายนะเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องระลึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อย่าได้อย่าได้เราเองก็ต้องพยายามมาห้ามใจเราอย่าได้คิดแบบนั้นเด็ดขาดนะครับบางทีเห็นเขา มาละหมาดเห็นเขาทำความดีเห็นเขาทำอามัลอิบาดะห์เห็นเขาถือศีลอดนะครับเห็นเขาบริจาคนะครับเกิดความ ไม่พออิจฉาริษยาลึกๆนะเพราะอะไรเพราะเราทำไม่ได้อย่างเขาแทนที่เราจะจะพยายามปรับตัวเรานะให้ให้อย่างที่เขาทำนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีๆนั่นเองนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะต้องต้อง เตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะเรานั้นเราทำอามัลอิบาดะห์เราทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เพื่อเอาใจมนุษย์นะไม่ได้เพื่อให้ใครนี่มาบอกว่าเรานั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อัลเลาะห์บอกในซูเราะห์อัลอานะ ในซูเราะห์อัลอะกอฟนะครับอายะห์ที่สิบสามอัลเลาะห์บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูแท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลเลาะห์คือพระเจ้าของเราแล้วเขาก็ยืนหยัดนะ เขากล่าวว่าอัลเลาะห์พระเจ้าแล้วเขาก็ยืนหยัดคำว่ายืนหยัดตรงนี้นะครับคือไม่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่เป็นข้อห้ามในสิ่งที่เป็นการละเมิดอัลเลาะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอาไว้เนี่ยไม่ทำนะยาเสพติดบุหรี่นะ กัญชายาเสพติดต่างๆกระท่อมยาบ้าพวกนี้เขาไม่สนใจไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะครับ คนที่ไร้ปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ นะครับ เขายืนหยัดในเรื่องของการปฏิบัติด้วยนะตามคำกล่าวนั้นนะครับอัลลอฮ์บอกฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะซะนูนนะครับก็จะไม่มีความหวาดกลัวใดๆกับพวกเขาและพวกเขานั้นก็จะไม่ไม่เศร้าสลดใจนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเราว่าในในในอัลกุรอานแล้วนะครับว่าคนที่เขายืนหยัดเนี่ยเขาจะไม่เสียใจ นะ ไม่เศร้าใจไม่สลดใจแล้วก็ไม่มีไม่มีความ หวาดกลัวนะชีวิตหลังความตาย ว่าเขาจะต้องไปพบปะไปเจอไปเจอกับอะไรเพราะอะไรเพราะเขาได้เตรียมพร้อมไว้แล้วนะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะยืนยันแล้วนะว่าถ้าเขากล่าวว่าอัลลอฮฺเป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยนะแล้วเขาก็ยืนหยัดด้วย กล่าวและยืนหยัดด้วยคู่กันนะครับไม่ใช่กล่าวอย่างเดียว ตัวนี้เราเห็นนะคนกล่าวอย่างเดียวเนี่ยเยอะ กล่าวแต่ปากอิหม่านแต่ปากเยอะนะครับแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ปฏิบัติ นะครับไม่ปฏิบัติ นะครับหรือทำเหมือนกันแต่ทำแบบแบบเหมือนกับเสียไม่ได้ทำให้มันพ้นพ้นตัวไปให้มันผ่านไปครั้งหนึ่งคราวหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำด้วยกับหัวใจที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำด้วยกับหัวใจที่หวั่นเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ทำเพื่อให้มันผ่านพ้นไปวันวันหนึ่งเท่านั้นเองอันนี้ก็อีกนะครับต้องระมัดระวังนะครับงั้นเราต้องทุ่มเททุกอย่างนะ ถ้าเรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราปฏิบัติตามท่านรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่อัลลอฮฺบอกนะครับกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ มุฮัมมัดจงประกาศเถอะ ถ้าใครรักอัลลอฮ์นะกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีดังนั้นจงปฏิบัติตามฉันจงปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการแสดงว่าเรานั้นรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเราพูดได้เต็มปากเลยนะถ้าเรารักอัลลอฮ์ก็ต้องทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถ้าคนที่ไม่ตามสุนนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริง นะรักแต่ปากเท่านั้นเอง นะครับรักแต่ปากนะงั้นถ้ารักจริงๆต้องปฏิบัติด้วยนะปฏิบัติตามท่านรอซูลนะฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักพวกท่าน อัลลอฮ์ก็จะรักเขาด้วยนะถ้าเขารักอัลลอฮ์ด้วยกับการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะรักเขา วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกเขาด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันในอัลกุรอานแล้วซึ่งเราสามารถที่จะศึกษานะครับเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจได้นั่นเองนะในอายะนี้อัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่าใครที่เขากล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของพวกเขาเนี่ย นะแล้วก็เขาก็ยืนหยัดเขาก็ปฏิบัติตาม ตามคำกล่าวของเขานะก็คือยืนหยัดในการทำอามัลอิบาดะห์ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็งดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามแม้ว่าสิ่งนั้นนะมันจะเป็นผลประโยชน์ในดุนยาของเขาก็ตาม แม้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เขานั้นได้มีมีความร่ำรวยมีความ หรูหราในดุนยานี้แต่ถ้าเป็นการละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเราบอกว่าวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซานูนนะครับจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่เศร้าสลดใจนั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ยืนยันเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเขาจะต้องได้รับอะไรอัลลอฮ์บอกว่าอุลัยกะอัศฮาบุลญันนะห์ นะ อัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นนะคือชาวสวนสวรรค์นะนี่ นี่ลักษณะของชาวสวรรค์ก็คือง่ายๆที่เราอัลลอฮ์ให้เราได้คิดง่ายๆนะว่า อัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นแหละคือชาวสวนสวรรค์คือชาวสวรรค์ที่จะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรเพราะในดุนยาเนี่ยเขากล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วเขาก็ยืนหยัด นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในประวัติศาสตร์อิสลามท่านบิลาล นะท่านบิลาล เป็นทาสนะเป็นทาส ของพวกมุชริกีน ยืนหยัดว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเอง ยืนหยัดอัลลอฮ์พระเจ้าองค์เดียว ยังไงก็อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นแหละ เขาก็ถูกทรมานถูกลงโทษจากนายทาสของเขา นะเอาไปขึงพืชกลางทะเลทรายแล้วเอาก้อนหินหนักๆมาวางที่หน้าอกเขาก็ยังยืนหยัดนะครับเขาไม่ละทิ้งคำปฏิญาณของเขานะครับอันนั้นแหละคือตัวอย่างหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่าชนเหล่านั้นแหละคือชาวสวนสวรรค์เขายืนหยัดนะครับในการปฏิบัติด้วยนะคือไม่เลาะแหละแล้วก็ไม่กลับไปกลับมาถ้าเขาศรัทธาว่าเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยเขายืนหยัดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องยืนหยัดให้ได้นะครับ แค่คำคนกระแนะกระแหนต่อต่อว่านะเนี่ยหรือตำหนิติเตียนอะไรต่างๆพวกนี้อย่าไปใส่ใจ นะครับเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับเราเลยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากที่ให้คุณให้โทษกับเรามีนะครับคนประเภทนี้มีเยอะนะครับเห็นใครทำความดีเกินหน้าเลยนะครับเกิดความอิจฉาริษยา เกิดความ ไม่ไม่ happy ไม่พอใจนะแต่ตัวเองทำไหมตัวเองก็ไม่ได้ทำลักษณะแบบนี้แหละครับมันคำพูดไม่กี่คำของคนที่ไม่ได้คิดเนี่ยคนที่สิ้นคิดไร้ปัญญาเนี่ยจะอาจจะทำให้คนที่ทำความดีเนี่ยอาจต้องหวั่นไหวอย่าได้เป็นเช่นนั้นนะครับให้เรามีความหนักแน่นอดทนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าชนเหล่านั้นคือชาวสวรรค์ อุลายกะอุลายกะซาบุลญันนะคอลิดีนาฟีฮาญะซาอุมบิมากานูยะมาลูนนะครับอัลลอฮ์บอกพวกเขาเนี่ยจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนะอยู่ในสวรรค์อยู่อย่างตลอดกาลเป็นการตอบแทนที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันกับเรานะครับว่าบรรดามุมินที่มีคุณธรรมที่เขายืนหยัดในศาสนานะครับนั่นแหละคือชาวสวรรค์เขากล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วเขาก็ยืนหยัดนะ ลักษณะของการรักษามันของเรายกตัวอย่างเช่นเนี่ยการที่ว่าทำละหมาด นะครับทั้งฟัรดูทั้งซุนนะห์ละหมาดฟัรดูที่มัสยิดเป็นญะมาอะห์นะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความยากลำบากบ้างนะครับแต่เราก็สามารถอดทนนะครับเรามีรถเราใช้รถมาเรามีจักรยานเราขี่จักรยานมาหรือเราเดินได้เราพยายามเดินมานะเป็นคุณค่าอย่างมหาศาลเลยการทำละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดนะครับและเป็นการรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นการรักษาไว้ซึ่งซุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าละหมาดญะนาซะห์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะจะเวลากี่โมงก็แล้วแต่นะครับคนเต็มมัสยิดเลยนะครับไม่รู้ มาจากไหนกันเต็มไปหมดแล้วก็มาตรงเวลาเป๊ะเลยบอกสิบโมงก็สิบโมงบอกอ่าบ่ายสองโมงก็บ่ายสองโมงนะสี่โมงก็สี่โมงมากันเต็มกันแน่นเลยนะครับ แต่ละหมาดฟัรดูห้าเวลาเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ บางมัสยิดมีไม่เต็มซอฟ บางมัสยิดก็ซอฟสองซอฟ ทั้งที่สับรุษนั้นมีมากมายสับรุษเราหายไปไหนกันหมดทำอะไรกันอยู่นะครับอันนี้แหละครับเป็นเครื่องที่จะยืนยันกับเรานะครับว่า เราคิดอย่างไรวิธีคิดเราคิดอย่างไรเราทำอะไรนะครับเรามีชีวิตเพื่ออะไรนะหรือมีชีวิตไปวันๆนั้นเพื่อแสวงหาความสุขในดุนยาเท่านั้นเองนะครับวันหนึ่งถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาการลงโทษมาแล้วเราจะรู้ว่ามันคืออะไรหรือวันหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเอาชีวิตเรากลับไปแล้วเนี่ยเราจะขอกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในดุนยาเพื่ออะไรเพื่อจะไปทำละหมาดเพื่อไปบริจาคซะกาตเพื่อจะมามัสยิดเพื่อจะถือศีลอดเพื่อจะอ่านอัลกุรอานเราไม่สามารถที่จะทำเลื่อนเวลาเหล่านั้นได้แล้วนะครับเราบอกไว้แล้วนะครับว่าคนเหล่านั้นคือชาวสวรรค์นะครับพวกเขาจะทำความรักเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นนั้นตลอดกาลนะครับเป็นการตอบแทนที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้นะครับที่เรามาที่เราขวนขวายมากันนะครับ โดยเฉพาะในเวลาซุบฮีแล้วก็เวลาอิชาเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้นะครับว่า ถ้าเขารู้นะถึงผลตอบแทนที่พระองค์อัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะประทานให้แล้วสำหรับคนที่มาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยนะ ในเวลาซุบฮีและอิชาเนี่ย ถ้าเขารู้ถึงผลตอบแทนว่ามันมีมันมี <coughs> มันมีมากมายขนาดไหนแล้วมีคุณค่าขนาดแล้วเนี่ย แม้จะต้องคลานมานะครับเขาจะต้องคลานมาเขาก็จะต้องมานะ แต่ต้องคืบคลานมากระดึบกระดึบกระดึบมาเขาก็ยังต้องคลานมานะครับถ้าเขารู้คุณค่าของความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานให้แล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็บอกคนใกล้ชิดของเราอาลีของเราที่ <coughs> อยู่ภายใต้การดูแลของเราให้พยายามนะครับวันนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่มาพรุ่งนี้บอกอีกมะรืนบอกอีกชวนกันให้เขาเห็นคุณค่าของการรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และอัลลอฮ์ก็บอกแล้วนะครับว่าการละหมาดจะเป็นการยับยั้งเราอินนัสศอลาตะตันฮานัลฟะฮชาอิลมุนกัรนะครับการละหมาดจะเป็นการยับยั้งเราจากความชั่วแล้วก็ความเลวทรามต่างๆมันคนที่ยังประพฤติผิดอยู่นะครับถ้าพยายามรักษาการละหมาดให้ครบถ้วนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเขานะครับให้เขายับยั้งการกระทำความผิดความชั่วแล้วก็ความเลวต่างๆนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องตัวนี้ครับ <coughs> อะกูลุกอลฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์